สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ต้องบอกว่าสำคัญแล้วก็ละเอียดอ่อนมากๆในโลกการทำงานนะคะ ก็คือเรื่องการเลิกจ้างตามกฎหมายแรงงานไทยนี่แหละค่ะ เรามีข้อมูลทั้งตัวกฎหมายเอง แล้วก็มีแนวคำตัดสินที่น่าสนใจมากๆอยู่ด้วย เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ อยากจะมากลั่นกรองประเด็นสำคัญๆออกมาให้พอเข้าใจภาพรวมนะคะว่า มันมีหลักเกณฑ์อะไรบ้างทั้งฝั่งนายจ้างแล้วก็ฝั่งลูกจ้างด้วยค่ะ
ใช่ครับ เรื่องเลิกจ้างนี่มีรายละเอียดเยอะจริง ๆ ครับ ตั้งแต่เหตุผลที่ใช้เลิกจ้างเนี่ยต้องจ่ายค่าชดเชยไหมหรือว่าต้องไม่ต้องจ่าย แล้วก็มีเรื่องสถานะพิเศษของบางกลุ่ม อย่างกรรมการลูกจ้าง แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างเลิกจ้างที่ชอบด้วยกฎหมาย กับเลิกจ้างที่มันเป็นธรรม ซึ่งสองอย่างนี้ก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ วันนี้เราจะมาลองสกัดเอาหลักการสำคัญๆที่เขาใช้กันจริง ๆ ในทางปฏิบัติกันครับ
เกราะป้องกันพิเศษก่อนเลยนะคะ ที่เรียกว่าคณะกรรมการลูกจ้างเนี่ยค่ะ พวกเขามีบทบาทอะไรแล้วกฎหมายให้ความคุ้มครองเขาต่างจากลูกจ้างทั่วไปยังไงบ้างคะ
ครับ คณะกรรมการลูกจ้างเนี่ยตามกฎหมายแรงงานสัมพันธ์เขามีหน้าที่เป็นตัวแทนลูกจ้างเลยนะครับ หลักๆก็คือปรึกษาหารือกับนายจ้างเรื่องสวัสดิการต่างๆ ข้อบังคับการทำงาน แล้วก็พิจารณาคำร้องทุกข์ หรือช่วยแก้ปัญหาข้อขัดแย้ง คือพูดง่ายๆ ก็เป็นเหมือนกลไก ช่วยให้ความสัมพันธ์ในองค์กรมันดีขึ้นนะครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนที่เป็นเหมือนกรอบป้องกันอย่างที่ว่านะครับ ก็คือมาตรา 52 กฎหมายเขาเขียนไว้ชัดเลยครับว่า ห้ามนายจ้างไปเลิกจ้าง ลดค่าจ้าง ลงโทษ หรือทำอะไรก็ตามที่เป็นการขัดขวางการทำงาน หรือทำให้กรรมการลูกจ้างเขาทำงานต่อไม่ได้
โห ห้ามเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แต่มีข้อยกเว้นนิดหน่อย คือเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาลแรงงานก่อน อันนี้ถือว่าเป็นการคุ้มครองที่ค่อนข้างเข้มแข็งมากครับ
แล้วมันมีเงื่อนไขอะไรอีกไหมคะสำหรับการคุ้มครองนี้
มีครับ มีแนวที่ศาลฎีกาเคยวางไว้เหมือนกันครับ คือถ้าตัวคณะกรรมการลูกจ้างเองเนี่ย ตอนจัดตั้งขึ้นมามันไม่ถูกต้องตามขั้นตอนกฎหมายแต่แรก เช่นแบบว่ามีสมาชิกจากการเลือกตั้งจริง ๆ ไม่ครบตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดอะไรแบบนี้
อ๋อ ค่ะ
การคุ้มครองพิเศษตามมาตรา 52 เนี่ยก็อาจจะไม่มีผลนะครับ นายจ้างก็อาจจะเลิกจ้างได้เลย ไม่ต้องไปขอศาล แต่กลับกันนะครับ ถ้าคณะกรรมการชุดนั้นตั้งมาถูกต้องตามกฎหมายเป๊ะๆทุกอย่าง การที่นายจ้างจะไปเลิกจ้างกรรมการลูกจ้างดื้อๆ โดยไม่ผ่านศาลก่อนเนี่ย อันนี้ถือว่าผิดกฎหมายชัดเจนเลยครับ เป็นการเลิกจ้างที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายทันที
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องดูความถูกต้องของการจัดตั้งด้วย ทีนี้ถ้ามาดูการเลิกจ้างแบบทั่วๆไปบ้างล่ะคะคำว่าเลิกจ้างนี่มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แล้วหลักการเบื้องต้นเรื่องค่าชดเชยนี้เป็นยังไงคะ
ครับ คำว่าเลิกจ้างในทางกฎหมายแรงงานเนี่ยคือการกระทำอะไรก็ได้ที่นายจ้างเขาไม่ให้ลูกจ้างทำงานต่อ แล้วก็ไม่จ่ายค่าจ้างให้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ รวมถึงกรณีนายจ้างแบบปิดกิจการไปเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเลิกจ้าง
ค่ะ
แต่ก็มีข้อยกเว้นบางอย่างนะครับ ที่ไม่ถือเป็นการเลิกจ้างที่ต้องจ่ายค่าชดเชยตามปกติ เช่นสัญญาจ้างมันหมดเวลาพอดีตามที่ตกลงกันไว้ หรือว่าลูกจ้างเกษียณอายุตามระเบียบของบริษัท อันนี้ก็ไม่ใช่การเลิกจ้างที่ต้องจ่ายค่าชดเชยครับ
แล้วถ้าเป็นการเลิกจ้างที่นายจ้างบอกเลิกล่ะคะ
ถ้าเป็นกรณีนายจ้างเป็นฝ่ายบอกเลิกสัญญา หรือว่าให้ออกจากงานเนี่ย หลักการทั่วไปเลยคือนายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยครับ คิดตามอายุงาน ยกเว้นว่ามันจะมีเหตุเข้าข้อยกเว้นตามมาตรา 119 ของพรบคุ้มครองแรงงาน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นกรณีที่ลูกจ้างทำผิดเองอะครับ
มีจุดไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ เกี่ยวกับเหตุผลในการเลิกจ้างกับค่าชดเชยเนี่ย
มีครับ จุดที่น่าสนใจคือ บางทีเนี่ยนายจ้างอาจจะมีเหตุผลนะ คือมีเหตุผลที่อยากให้ลูกจ้างออกแหละ แต่เหตุผลนั้นมันดันไม่เข้าข้อยกเว้นในมาตรา 119 ซะทีเดียว เช่นเคยมีแนวคำตัดสินของศาลนะครับ ที่มองว่ากรณีนายจ้างแค่สงสัย แบบว่าสงสัยว่าลูกจ้างอาจจะเอาความลับบริษัทไปบอกคู่แข่ง แต่ยังไม่มีหลักฐานชัดๆ มาพิสูจน์ว่าเป็นการทุจริตจริงๆคือแม้ว่าความไว้วางใจมันอาจจะหมดไปแล้ว
อือหือ
การเลิกจ้างอาจจะมีเหตุผลทางธุรกิจรองรับ แต่ศาลมองว่ามันยังไม่เข้าข่ายทุจริตต่อหน้าที่ตามมาตรา 119 วงเล็บ 1 ผลก็คือนายจ้างก็ยังต้องจ่ายค่าชดเชยอยู่ดีครับ
อ๋อ แค่สงสัยไม่พอ
ใช่ครับ หรืออีกเคสที่เจอบ่อยๆ เลยคือ เลิกจ้างหลังจากหมดช่วงทดลองงาน หรือไม่ผ่านโปรนะครับ อันนี้ศาลฎีกาก็วางหลักไว้นะครับว่าถึงจะไม่ผ่านโปร ก็ยังถือว่าเป็นการเลิกจ้างตามกฎหมายอยู่ดีนายจ้างก็ต้องจ่ายค่าชดเชยตามอายุงานให้นะครับ แม้ว่าจะทำงานมาไม่นานก็ตาม ไม่ใช่ว่าพอหมดโปรแล้วบอกเลิกได้เลย ไม่ต้องจ่ายอะไรแบบนั้นไม่ได้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าค่าชดเชยนี่เป็นเหมือนสิทธิพื้นฐานเลยนะคะ ที่ลูกจ้างควรจะได้รับเมื่อถูกเลิกจ้าง ยกเว้นจะมีเหตุพิเศษตามกฎหมายจริง ๆ แล้วค่าชดเชยที่ว่าเนี่ยเขาคิดจากฐานอะไรคะ
ใช่ครับ ค่าชดเชยนี่เหมือนเป็นกันชนให้ลูกจ้างนะครับ หลักการคือจ่ายเสมอ ยกเว้นลูกจ้างทำผิดตามมาตรา 119 ทั้ง 6 ข้อย่อยนั้นจริง ๆ ส่วนการคำนวณนะครับ ก็จะคิดตามอายุงานเป็นขั้นๆไป ยิ่งทำงานนานก็ได้เยอะขึ้น อัตราที่ใช้คำนวณก็จะใช้ค่าจ้างอัตราสุดท้ายก่อนที่จะเลิกจ้างกัน
แล้วคำว่าค่าจ้างนี่รวมอะไรบ้างคะ เงินเดือนอย่างเดียวหรือว่ามีอย่างอื่นด้วย
คำว่าค่าจ้างในที่นี้เนี่ยศาลท่านก็เคยให้แนวทางไว้นะครับว่า หมายถึงเงินที่จ่ายให้ประจำสม่ำเสมอ เป็นค่าตอบแทนการทำงานตามปกติ เช่น ก็คือเงินเดือน ค่าครองชีพประจำค่าตำแหน่งประจำอะไรพวกนี้ครับ แต่จะไม่รวมเงินที่ไม่แน่นอน หรือว่าไม่ได้จ่ายเป็นประจำเพื่อตอบแทนการทำงานโดยตรง อย่างเช่น ค่าล่วงเวลาหรือค่าทำงานในวันหยุด หรือพวกค่าคอมมิชชั่นที่มันอาจจะขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่นอนตามผลงาน พวกนี้ศาลมักจะไม่ให้นำมาคิดรวมเป็นฐานในการคำนวณค่าชดเชยครับ
มีอีกประเด็นที่ดิฉันว่าน่าจะสับสนกันบ่อยนะคะ คือความแตกต่างระหว่างการออกหนังสือเตือนกับการลงโทษทางวินัยแบบอื่น ๆ อย่างเช่น การลดเงินเดือนหรือการพักงานเนี่ยค่ะ มันส่งผลต่อสิทธิ์ที่จะเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชย ต่างกันยังไงคะ จุดนี้ดูสำคัญมากเลยค่ะ
สำคัญมากครับ แล้วก็ชวนสับสนจริง ๆ อย่างที่ว่าเลยครับ เพราะมันไปเกี่ยวกับมาตรา 119 4 โดยตรงเลย ที่บอกว่านายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย ถ้าลูกจ้างฝ่าฝืนข้อบังคับที่ร้ายแรง หรือถ้าฝ่าฝืนข้อบังคับที่ไม่ร้ายแรง แต่เคยได้รับหนังสือเตือนแล้ว แล้วดันกลับมาทำผิดซ้ำในเรื่องเดิมภายใน 1 ปี
ค่ะ
ทีนี้ไอ้หนังสือเตือนที่จะมีผลตามกฎหมายข้อนี้ได้เนี่ย มันต้องมีรูปแบบชัดเจนนะครับ คือต้องระบุให้ชัดเลยว่า ลูกจ้างทำผิดอะไร เมื่อไหร่ ยังไง แล้วต้องบอกด้วยว่าถ้าทำผิดเรื่องทำนองนี้ซ้ำอีกภายใน 1 ปีนะ อาจจะถูกเลิกจ้างได้
อือฮึ
ถ้าลูกจ้างเขาทำผิดเรื่องเดิมซ้ำคำเตือนภายใน 1 ปีจริงๆนายจ้างถึงจะมีสิทธิ์เลิกจ้างโดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยตามข้อนี้ได้ครับ
เดี๋ยวสิคะ แสดงว่าถ้าหัวหน้าแค่เรียกไปตักเตือนด้วยวาจา หรือแม้แต่ลงโทษด้วยวิธีอื่น เช่น ตัดโบนัสลดเงินเดือน เพราะทำผิดไปแล้ว แต่ไม่ได้ออกเป็นหนังสือเตือนตาม format นี้เป๊ะๆเนี่ย พอเขาทำผิดซ้ำเรื่องเดิมอีก ก็ยังใช้สิทธิ์เลิกจ้างแบบไม่จ่ายค่าชดเชยตามข้อ 4 นี้ไม่ได้เหรอคะ เข้าใจถูกไหมคะเนี่ย
เข้าใจถูกต้องเป๊ะเลยครับศาลเคยวินิจฉัยไว้ชัดเจนเลยครับว่า การลงโทษทางวินัยรูปแบบอื่น เช่น การสั่งลดค่าจ้าง แม้ว่าจะทำเป็นหนังสือสั่งลดค่าจ้างก็ตามนะครับ ไม่ถือว่าเป็นหนังสือเตือนตามความหมายของมาตรา 119 4 ครับ
อ้าวจริงเหรอคะ
จริงครับ ดังนั้นถ้าลูกจ้างคนนั้นกลับไปทำผิดเรื่องเดิมซ้ำอีกใน1ปี นายจ้างจะมาอ้างเหตุตามข้อ 4 นี้ เพื่อเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชยไม่ได้นะครับ เพราะถือว่ายังไม่มีการเตือนเป็นหนังสือที่เข้าเงื่อนไขกฎหมาย ถ้าอยากจะเลิกจ้างก็ต้องจ่ายค่าชดเชยไปตามปกติ หรือไม่งั้นก็ต้องไปหาเหตุอื่นตามมาตรา 119 ข้ออื่นมาอ้างแทนครับ
โอ้โห ละเอียดมาก
ครับผม แล้วก็มีประเด็นที่คล้ายๆกันคือการพักงานเพื่อการสอบสวน อันนี้ศาลก็มองว่าไม่ใช่การลงโทษทางวินัยนะครับ มันเป็นแค่กระบวนการสอบสวนเฉยๆ หากผลสอบสวนออกมาแล้ว พบว่าลูกจ้างผิดจริง แล้วความผิดนั้นมันเข้าข่ายข้อใดข้อหนึ่งในมาตรา 119 เช่น สมมุติว่าทุจริตจริง นายจ้างก็ยังสามารถเลิกจ้างโดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยได้ตามปกตินะครับ การพักงานไปก่อนไม่ได้ไปลบล้างความผิด หรือไปตัดสิทธิ์นายจ้างตรงนี้ครับ
โอ้โห เรื่องหนังสือเตือนนี่ซับซ้อนกว่าที่คิดนะคะ ทีนี้เรามาเจาะลึกถึงเหตุผลทั้ง 6 ข้อในมาตรา 119 กันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้นายจ้างเลิกจ้างได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยเลย ขอแบบเน้นๆที่หลักการสำคัญของแต่ละข้อเลยนะคะ
ได้เลยครับ มาตรา 119 นี่คือข้อยกเว้นสำคัญจริง ๆ ที่ให้สิทธิ์นายจ้างเลิกจ้างได้ทันที โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย เรามาดูหลักการของแต่ละข้อกันนะครับ ข้อแรก 1. ทุจริตต่อหน้าที่ หรือทำผิดอาญาโดยเจตนาแก่นายจ้าง หัวใจสำคัญของข้อนี้คือ การกระทำที่ไม่ซื่อสัตย์ครับ จงใจทำผิดเพื่อหาประโยชน์ส่วนตัวหรือพวกพ้อง ซึ่งมันทำให้นายจ้างเสียหาย ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม เช่น มีแนวคำตัดสินชัดเจนเลยครับว่า การที่ลูกจ้างเบิกค่าใช้จ่ายต่างๆ เป็นเท็จซ้ำๆบ่อยๆ หรือว่ายักยอกทรัพย์สินของบริษัทไป อันนี้ถือเป็นเหตุให้นายจ้างเลิกจ้างได้ทันทีเลย ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยครับ
ค่ะ อันนี้ชัดเจน
ข้อ 2 จงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย ข้อนี้จะเน้นที่เจตนาเลยครับ คือตั้งใจจะทำให้บริษัทเสียหายโดยตรง อาจจะไม่ใช่เรื่องเงินทองอย่างเดียวนะครับ เช่นการที่ลูกจ้างจงใจไปปล่อยข่าวลือแย่ๆเกี่ยวกับบริษัท จนกระทบความเชื่อมั่นลูกค้าหรือคู่ค้า หรือแบบว่าไปนำพนักงานประท้วงปิดทางเข้าออกบริษัท จนงานการหยุดชะงักไปหมด ถ้าพิสูจน์เจตนาตรงนี้ได้ ก็เข้าข่ายข้อนี้ได้ครับ
อือฮึ
ข้อ 3 ประมาทเลินเล่อทำให้นายจ้างเสียหายอย่างร้ายแรงคำสำคัญคือร้ายแรงนะครับ ไม่ใช่แค่ผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ แต่มันต้องเป็นการขาดความระมัดระวังมากๆ จนเกิดผลเสียหายที่มันใหญ่หลวงจริง ๆ เช่น พนักงานการเงินที่ไม่ทำตามระเบียบเรื่องการเก็บเงิน จนเงินสดหายไปเยอะมาก แบบนี้ศาลมักจะมองว่ามันร้ายแรงพอที่จะเลิกจ้างได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยครับ
ต้องระดับร้ายแรงจริง
ใช่ครับ ต่อมาข้อ 4 ฝ่าฝืนข้อบังคับคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย และได้เตือนเป็นหนังสือแล้ว เว้นแต่กรณีร้ายแรง อันนี้ก็อย่างที่เราคุยกันไปแล้วนะครับ ข้อนี้จะใช้กับการฝ่าฝืนเรื่องเดิมที่เคยมีหนังสือเตือนที่ถูกต้องตามรูปแบบภายใน 1 ปีนะ แล้วการฝ่าฝืนนั้นต้องไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเกินไปด้วย เช่น การมาสายซ้ำๆซากๆ หลังจากได้รับหนังสือเตือนเรื่องมาสายไปแล้ว อันนี้ถือว่าเข้าข่ายได้ แต่ว่าถ้าการฝ่าฝืนนั้นมันร้ายแรงมากๆอยู่แล้ว เช่น ไปทำร้ายร่างกายเพื่อนร่วมงานในที่ทำงาน แบบนี้อาจจะเข้าข่ายเลิกจ้างได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอเตือนก่อน เพราะมันร้ายแรงในตัวมันเอง แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ร้ายแรงมาก เช่น แค่โต้เถียงกับหัวหน้าครั้งเดียว อันนี้อาจจะต้องเตือนก่อน ถึงจะเข้าเงื่อนไขข้อนี้ได้เมื่อทำผิดซ้ำครับ
อ๋อ ค่ะ แยกแยะความร้ายแรงด้วย
ครับผม ข้อ 5 ละทิ้งหน้าที่ 3 วันทำงานติดต่อกัน โดยไม่มีเหตุอันควร อันนี้ต้องครบองค์ประกอบเลยนะครับ คือ 1. ละทิ้งหน้าที่ 2. 3 วันทำงานติดต่อกัน วันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์จะไม่นับเป็นวันทำงานนะครับ แต่ถ้ามันคั่นกลางก็ยังถือว่าติดต่อกันอยู่ และ 3 คือไม่มีเหตุผลอันสมควร เช่น หายไปเฉยๆเลย ติดต่อก็ไม่ได้ อันเนี้ยชัดเจนว่าไม่มีเหตุอันควร แต่ถ้าสมมุติว่าขาดงานไป 3 วันเพราะป่วยหนักกระทันหันจริง ๆ หรือเกิดอุบัติเหตุ หรือถูกตำรวจจับกุมคุมขัง โดยที่อาจจะยังแจ้งนายจ้างไม่ได้ แบบนี้อาจจะถือว่ามีเหตุอันควร ซึ่งถ้ามีเหตุอันควร นายจ้างอาจจะเลิกจ้างได้นะ เพราะขาดงาน แต่ว่าต้องจ่ายค่าชดเชยครับ เพราะไม่เข้าข้อยกเว้นตามข้อ 5 นี้
เข้าใจค่ะ ต้องดูเหตุผลด้วย
ใช่ครับ สุดท้ายข้อ 6 ได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุด ข้อนี้เงื่อนไขคือต้องเป็นคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วจริง ๆ นะครับ คือคดีจบแล้วไม่มีอุทธรณ์ฎีกาต่อแล้ว และโทษจำคุกนั้นต้องไม่ใช่ความผิดที่เกิดจากความประมาท หรือความผิดลหุโทษ คือความผิดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่โทษเบา ๆ ถ้าเข้าเงื่อนไขตามนี้ นายจ้างก็เลิกจ้างได้เลยครับ ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย
ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะสำหรับ 6 เหตุผลหลักตามมาตรา 119 ทีนี้นอกจากเหตุผลที่เกิดจากความผิดของลูกจ้างเหล่านี้แล้วเนี่ย กฎหมายยังมองไปถึงสถานการณ์พิเศษอื่น ๆ ที่เกิดจากการตัดสินใจของนายจ้างเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มี 2 กรณีสำคัญที่กฎหมายให้ความคุ้มครองลูกจ้างเพิ่มเติมเป็นพิเศษเลยครับ คือกรณีนายจ้างย้ายสถานประกอบการ คือย้ายโรงงานย้ายออฟฟิศไปที่อื่น ซึ่งการย้ายนั้นมันกระทบต่อการใช้ชีวิตตามปกติของลูกจ้าง หรือครอบครัวเขาแบบมีนัยสำคัญเลย กฎหมายบอกว่านายจ้างต้องแจ้งล่วงหน้านะ แล้วถ้าลูกจ้างเขาไม่สะดวกย้ายตามไปจริง ๆ เขามีสิทธิ์บอกเลิกสัญญา แล้วได้รับค่าชดเชยพิเศษเพิ่มเติม จากค่าชดเชยปกติที่ควรได้ตามอายุงานด้วยครับ
อ๋อ มีค่าชดเชยพิเศษเพิ่มให้ด้วย
ครับผม อีกกรณีหนึ่งคือ การนำเทคโนโลยีหรือเครื่องจักรใหม่ๆมาใช้ตามมาตรา 121 นะครับ ซึ่งการนำเทคโนโลยีใหม่มาใช้เนี่ย มันทำให้ต้องลดจำนวนลูกจ้างลง เพราะใช้เครื่องจักรแทนคน กรณีนี้นายจ้างก็ต้องแจ้งล่วงหน้าเหมือนกัน และก็ต้องจ่ายค่าชดเชยพิเศษเพิ่มเติมให้ลูกจ้างที่ถูกเลิกจ้างเพราะเหตุนี้ด้วยครับ ถือเป็นมาตรการช่วยเยียวยาผลกระทบ จากการเปลี่ยนแปลงของนายจ้างเอง
ฟังดูเหมือนกฎหมายก็พยายามครอบคลุมหลายสถานการณ์มาก ๆ เลยนะคะ แต่ทีนี้คำถามสำคัญที่คาใจดิฉันมาตลอดก็คือ ถ้าสมมตินายจ้างทำตามขั้นตอนทุกอย่างเลย จ่ายค่าชดเชยครบถ้วน หรือเลิกจ้างตามม.119 โดยไม่ต้องจ่ายเพราะลูกจ้างผิดจริง แบบนี้ถือว่าเรื่องจบเลยไหมคะ หรือว่ามันยังมีมิติเรื่องความเป็นธรรมซ้อนอยู่อีกชั้นหนึ่งค่ะ
ถูกต้องเลยครับ คำถามนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ และเป็นจุดที่ทำให้การพิจารณาคดีแรงงานมันซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้น คือการที่นายจ้างทำตามพรบคุ้มครองแรงงานเรื่องค่าชดเชยมาตรา 118 หรือว่าเข้าข้อยกเว้นต้องไม่ต้องจ่ายมาตรา 119 เนี่ย มันเป็นแค่ชั้นแรกของการพิจารณาเท่านั้นครับ ยังมีกฎหมายอีกฉบับที่สำคัญมากคือ พรบจัดตั้งศาลแรงงาน และวิธีพิจารณาคดีแรงงาน ซึ่งกฎหมายฉบับนี้แหละครับที่มองเรื่องความเป็นธรรมด้วย
อ๋อ มีกฎหมายอีกตัวมาเกี่ยวด้วย
ใช่ครับ มาตรา 49 ของพรบจัดตั้งศาลแรงงานเนี่ย ให้อำนาจศาลแรงงานพิจารณาได้เลยว่า การเลิกจ้างนั้นๆน่ะ เป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรม แม้ว่านายจ้างจะจ่ายค่าชดเชยครบแล้ว หรือเลิกจ้างโดยเข้าข้อยกเว้นม.119 แล้วก็ตามนะครับ ถ้าศาลท่านพิจารณาแล้ว เห็นว่าการเลิกจ้างนั้นไม่เป็นธรรม เช่นไม่มีเหตุผลเพียงพอจริง ๆ หรือมีเหตุผลแหละ แต่การลงโทษด้วยการเลิกจ้างมันดูรุนแรงเกินกว่าเหตุไปมาก หรือมีลักษณะเหมือนกลั่นแกล้ง เลือกปฏิบัติทำให้ลูกจ้างเขาเดือดร้อนเกินสมควร
ค่ะ
ศาลอาจจะสั่งให้นายจ้างรับลูกจ้างคนนั้นกลับเข้าทำงานที่เดิมก็ได้นะครับ หรือถ้ามองแล้วว่าคงทำงานร่วมกันต่อไปไม่ได้จริง ๆ ก็อาจจะสั่งให้นายจ้างจ่ายค่าเสียหาย เพิ่มเติมให้ลูกจ้าง ซึ่งเป็นค่าเสียหายที่เกิดจากการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมนี้นะครับ ซึ่งเงินก้อนนี้จะแยกต่างหากจากค่าชดเชยนะครับ ศาลจะพิจารณาจากหลาย ๆ อย่างเลยเช่น อายุงานของลูกจ้าง ความเดือดร้อนที่เขาได้รับ สาเหตุของการเลิกจ้าง แล้วก็ค่าชดเชยที่เขาได้รับไปแล้วด้วย
หมายความว่าต่อให้มีเหตุตามมาตรา 119 จริง ๆ เช่น ลูกจ้างอาจจะเคยทำผิดอะไรบางอย่างจริง แต่ถ้าการตัดสินใจเลิกจ้างในตอนนั้น มันดูไม่สมเหตุสมผลในภาพรวม หรือดูเหมือนจงใจหาเรื่องหรือเกินกว่าเหตุไปศาลก็ยังเข้ามาแทรกแซงแล้วบอกว่าไม่เป็นธรรมได้หรอคะ
เป็นไปได้เลยครับ เช่น สมมตินายจ้างไปขุดเอาเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เกิดขึ้นนานมาแล้วหลาย ๆ เรื่องมารวมกันแล้วเลิกจ้าง หรือว่าเลิกจ้างทันทีสำหรับความผิดที่มันไม่ได้ร้ายแรงมากนัก ทั้งที่จริง ๆ แค่ตักเตือนก็น่าจะพอแล้วศาลก็อาจจะมองว่า เอ๊ะ มันไม่ค่อยเป็นธรรมนะ
อือหือ
แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเป็นความผิดที่มันร้ายแรงจริง ๆ ตามมาตรา 119 อย่างชัดเจน เช่น ทุจริตแบบมีหลักฐานมัดตัว หรือจงใจทำบริษัทเสียหายหนัก ๆ อย่างกรณีปล่อยข่าวลือที่กระทบธุรกิจที่เรายกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้ ศาลก็มักจะมองว่าการเลิกจ้างนั้นมันมีเหตุผลเพียงพอแล้ว และถือว่าเป็นธรรม และถึงแม้ลูกจ้างคนนั้นจะเดือดร้อนก็ตามครับ
ค่ะ
มันคือการ balance หรือสร้างสมดุลที่ละเอียดอ่อนมาก ๆ ครับ ระหว่างสิทธิ์ของนายจ้างในการบริหารจัดการ กับการคุ้มครองลูกจ้างจากความไม่เป็นธรรม ซึ่งศาลแรงงานท่านจะพิจารณาจากข้อเท็จจริง พฤติการแวดล้อมทั้งหมดในแต่ละคดีไปครับ ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว
สรุปได้ว่า การเลิกจ้างในกฎหมายไทยนี้เป็นเรื่องที่ต้องมองหลายชั้นมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่เกราะคุ้มกันของกรรมการลูกจ้าง หลักการจ่ายค่าชดเชยที่เป็นเหมือนค่าเริ่มต้น ข้อยกเว้นสำคัญในมาตรา 119 ที่ต้องตีความให้ถูกเป๊ะๆ ความแตกต่างที่สำคัญมากระหว่างหนังสือเตือน กับการลงโทษแบบอื่น และสุดท้ายก็คือมีม่านของความเป็นธรรมที่ครอบอยู่อีกชั้นหนึ่ง ซึ่งอาจจะนำไปสู่การจ่ายค่าเสียหายเพิ่มเติมได้อีกถ้าศาลมองว่าไม่เป็นธรรม
ใช่เลยครับ กฎหมายพยายามสร้างกรอบเอาไว้ แต่ในการปฏิบัติจริง การตีความข้อเท็จจริงและหลักฐานในแต่ละเคส มันสำคัญมากๆ อย่างที่เราเห็นจากแนวคำพิพากษาต่างๆ ที่ยกมา มันก็มีความหลากหลายพอสมควรเลยครับ ทีนี้ประเด็นที่อาจจะน่าคิดทิ้งท้ายไว้นะครับก็คือ ในเมื่อการเลิกจ้างมันซับซ้อน แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดข้อพิพาทได้ง่ายขนาดนี้ การสื่อสารที่โปร่งใส ชัดเจน ตั้งแต่แรก แล้วก็การจัดการเรื่องเอกสารหลักฐานต่างๆ ให้มันถูกต้องรัดกุม ไม่ว่าจะเป็นสัญญาจ้าง ข้อบังคับการทำงาน หนังสือเตือน หรือแม้แต่บันทึกการสอบสวนข้อเท็จจริงต่างๆ เนี่ย มันมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน ทั้งสำหรับฝั่งนายจ้างเอง ในการที่จะยืนยันเหตุผลของการเลิกจ้าง และสำหรับฝั่งลูกจ้าง ในการที่จะปกป้องสิทธิของตัวเอง เพื่อให้การเดินทางบนเส้นด้ายของการจ้างงานอันนี้ มันเป็นไปอย่างราบรื่น แล้วก็เป็นธรรมที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ
หากคุณชอบความรู้ดีๆ แบบนี้ โปรดกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ